ครับ
One, two,
เดี๋ยวเรามา
come on!
กิน สมุนไพรสูตรหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านกันนะครับ ว่ามันจะ โซบ้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้ จะมา การ ต้มสมุนไพร เพื่อรักษาอาการเช่น เป็นหวัดหรือว่าไอนะครับ แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือ เป็นการเสริมสร้าง ภูมิต้านทานให้กับ ร่างกายของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราไป หาสมุนไพรดีกว่าเราครับเมื่อได้เสร็จมาแล้วได้มาแล้วนะครับเราก็ไปล้างนะครับ หมดห้าชนิดนะครับก็มี หนึ่งตะไคร้ ข่านะครับเป็นข่าแดงนะครับ ใบ มะนาวนะครับ แล้วก็กระชายขาว กระชายขาว แล้วก็
และใบเตย
น้ำนะครับน้ำเราจะใช้ประมาณ หนึ่งถ้วยแกงนะครับหนึ่งถ้วยแกง โอเคครับ เริ่มเลยนะครับตรงนี้ครับเราเตรียมเรียบร้อย มา เราจะมาต้มสมุนไพรนะครับ ใส่ไปเลยนะครับประมาณถ้วยแกง โอเค หลังจาก หลังจากน้ำเดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ สมุนไพรเราไปเลยนะครับ แรกใบ ใบ มะนาวนะครับ แล้วก็ ตะไคร้ อันนี้ไม่ใช่การต้มปลานะครับไม่ใช่การต้มไก่ อันนี้คือการทำต้มสมุนไพร ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นข่าครับ ใส่ลงไปเลย อันดับสุดท้ายก็จะเป็น ไม่ใช่อันดับสุดท้ายสีก็จะเป็นกระชายขาว ใส่ลงไปครับ อันนี้สูตรเฉพาะผมครับ ใบเตยอาเอ้ยไม่ใช่อาสยามนะใบเตยนะครับ ใส่ไปเลยครับ โอ ร้อย จากนั้นก็ ปิดฝาหรือปิด cover นะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ ดาวเรือง ช่องเราจะได้รุ่งเรือง ได้แล้วครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ ได้แล้วนี่ครับ น้ำเหลือง อืมหอมครับ หอมมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ เราก็จะพักไว้ประมาณ ให้น้ำแค่อุ่นๆนะครับ ให้อุ่นๆให้จิบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติว่าจะ ออกยังไงครับ เราจะเติมครับ ช่วยท่านเป่า สามารถที่จะ ลดอาการ บรรเทาอาการแล้วกันครับอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับอันนี้ผมจะ ใช้บรรเทาอาการเพราะว่าผมน่าจะเป็นหวัด ไม่ใช่เป็นโควิดนะครับแต่หรือว่าเป็นแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาชิม ว่า สูตรต้มน้ำสมุนไพรของ หนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้านนะครับ คือสูตรเด็ดนะครับจะเป็นยังไงครับโอเคครับ โอ้ร้อนร้อนร้อน โอ้ เอาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งไว้ก่อนประมาณ ให้ประมาณอุ่นๆนะ เดี๋ยวค่อยจะ ท่านเป่าเอ้ยไม่ใช่ เราก็จะลองจิบดูครับเรามาดูหน้าตา นี่ อู้ร้อน มาชิมดูก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ อืมอุ่นแล้วครับ รสชาติก็จะ รสชาติก็จะออกจืดๆจืดๆครับ แต่ไม่กลิ่นหอมของสมุนไพรครับ คารวะหนึ่งจอกครับ กลิ่นนี่รสชาติออกจืดๆนะครับ ก็จะเป็น ออกแบบ แบบแนวแนวสมุนไพรนะครับเพราะว่า อันนี้จะเป็นรวมสมุนไพรครับ ก็ ผมว่าผมเป็นหวัด ผมว่ามันคล้ายๆมันจะโล่งโล่งครับจมูกโล่ง ก็ไอก็จะเข้าจมูกเราจะโล่งมาก สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ทีมงานเรากิน ทีมงานเป็นไงครับ ลองชิมดู มันโซภาป่ะครับ
แซ่บอีหลี
มันจะออก
มันจะออกกลิ่นหอมตะไคร้มะใบมะนาว แล้วก็ กระชายนี่ที่ที่สำคัญก็จะมีกลิ่นของใบเตย
ไม่ใช่ใบเตยอาสยามนะครับนี่ใบเตยจริงๆ
อันนี้ครบสูตรลองลองทำกินดูได้นะคะ ว่าเป็นหวัดทั้งครอบครัวเลย ก็เลยกินน้ำอุ่นแบบ มีสมุนไพรที่เราหาได้จาก ครอบครัวเราปลูกเอง
โอเคครับ
กินได้จริงค่ะ
มันโซภา โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ยิ่งกิ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามา กิน สมุนไพรสูตรหนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้านกันนะครับ ว่ามันจะ โสภาครับ